ไม่ใช่คน ถ้าคนมันต้องคิดถึงคนนั้นคนนี้จริงไหม อ่ะอันนี้ไม่คิดถึงเลย แต่รู้ระลึกได้ว่าคนนั้นชื่อยังไงแต่ไม่คิดถึง
อาจารย์ไม่ฝันเลยเหรอ
ฝัน ฝันแต่ไม่ฝัน นี่ ปกติ ฝันก็ปกติ แต่ไม่ฝัน เนี่ย จำไว้เหมือนกับคนที่ไปพูดว่า มีบุคคลสามจำพวกที่ไม่ฝัน คือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันต์ที่จริงท่านฝัน ฝันเหมือนพวกเรานี่แหละ แต่ท่านไม่ฝัน <laughs> ท่านรู้ว่าแต่ในฝัน <laughs> และท่านก็จะไม่เก็บเอาฝันมาเป็นฝัน มาไปตีอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนพวกเธอ <laughs> เข้าใจไหม
ใช่
ถ้า